ท่ามบ่แม่นออกพอแห้งแล้วบ่ออกนี้พี่น้อง เพิ่งท่ามเด้อพุ่นน่ะขี้ดินได้หลายจังสิเอาไปแช่น้ำเด้อเด้อพี่น้องโอ้ สวัสดีกันตอนเช้าๆเด้อพี่น้องมาพ้อกับอีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดปวกจิกเด้อจ้าพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งว่า ก็จักสิมีบ่มีพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เซาออกเนี่ยล่ะ มาลุ้นมาตามนกันเด้อจ้า ย่างมานี่มาพ้อดอกหนึ่ง โอ้ยขาก็เปื่อยๆ ดอกก็บ่ใหญ่พี่น้อง บ่ได้มาสองมื้อ เห็ด มันทันได้เปื่อยตัวนี้ ได้ ได้ดอกหนึ่งพี่น้อง อุ้ยลมเอกแหลก เห็ดละโงกก็สิไปเฮ็ดเสื้อพี่น้อง ขาเห็ดละโงกนี่บ่ได้เอาไปเฮ็ดเสื้อเด้อสิเอาไปกิน เอาไปป่นใส่กับเห็ดปวก เอาแต่ดอกเพิ่นไป มานี่มาพ้ออยู่สองสามดอกพี่น้อง เบิ่งก่อน มีตื่มบ่ อุ้ย อุ้ย หมานสามสี่ดอกเด้อพี่น้อง อุ้ยพี่ได้ดอกสองดอกนี่อุ้ยหัวหลุดเบิดเลย ได้เป็นแห้งโพด ยายก็ปลูกต้นยางนาไว้ ต้นกระบากก็มีต้นแค้นก็มีต้นขะย่อมก็มี ถ้ามาลุ้นมาตามเบิ่งเด้ออีกหลายปีพุ่นละเพิ่นค่อยสิออก ปีนี้เพิ่นก็ออกเห็ดปวก สมัวบ่มาเบิ่งเนาะ เกือบแม่นบ่ได้กิน เพิ่นได้บานแล้ว อืม นั่น มันบานแล้วพี่น้อง อุ้ยมีดอกหนึ่ง อุ้ยดึงเอาเลย ดึงได้แล้วเด้อ อุ้ยมีดอกเดียว ปาดพี่น้องหมอบเข้ามานี่เห็น เห็นหลายดอกอยู่เด้อเพีย น่ะ พี่ดอกนึงน่ะ โอ้ยขาก็จอยๆอือหือปาดอยู่ลึกๆพี่น้องพุ่นน่ะขาพุ่นน่ะต้นนี้เป็นต้นกระบากเด้อต้นกระบากอันนี้เป็นต้นย่างอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละยายปลูกไว้บัดนี้ยายสิเอาเห็ดละโงกยายสิฝังไว้ใต้ต้นไม้นี่ล่ะต้นไม้ต่างๆอยู่นี่ล่ะนี่เป็นต้นกระบากฝังไว้เลยพี่น้องมาทารุ่นมึงปีหน้าปีพุ่นละปีสองปีสามปีก็แล้วแต่เพิ่นสิเกิดบ่ดอกเห็ดเอาแต่ดอกมันเด้อพี่น้องเอาดอกเดียวดอกนึงสิไปใส่ต้นอันต้นกระบากทางนั้นหากเพิ่นก็สิออกมาอยู่นี่ล่ะเห็ดละโงกเหลืองเด้อพี่น้องเห็ดละโงกเหลืองนี่บ่เป็นอันตรายเห็ดละโงกขาวนี่ก็เสี่ยงเสี่ยงเป็นเห็ดละโงกมีสองดอกก็เป็นเนาะจะมันเกิดหน่อยอืมแม่พี่น้องได้สองดอกอือหือโอ้เห็ดปวกก็มีพอได้เก็บเห็ดอันนั้นออกเห็ดเพิ่งท่ามออกคือกันกับอยู่ท่ามเลยอุ้ยว่ะดอกบ่ใหญ่พูนดอกหนึ่งอยู่ทางพุ่นอุ้ยเอาซะเนาะเอาไปแกงใส่กันกันนะไว้หน่อยพี่น้องนั่นเห็ดเพิ่งท่ามออกแล้วเด้อพี่น้องโอ้ยโอ้ยหมวกหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยพี่น้องเห็ดเพิ่งท่ามออกนี่ดอกนึงนะสองดอกนี่ได้สองดอกแล้วสามกับดอกนี่เด้อโอ้ยสิได้ไปเบิ่งท่ามอยู่ดอกอยู่ท่ามบ่แม่นออกพอแห้งแล้วบ่โอ้ยนี่ดอกนึงพี่น้องโอ้ยยังอ่อนๆอยู่ยายมันเห็ดเพิ่งท่ามเด้อพุ่นน่ะมีดก็บ่ได้เอามาปาดขาว่าสิมาเอาเห็ดปวกเพิ่งท่ามมาเติมกันแล้วเด้อพุ่นน่ะ อุ้ยได้ดอกเดียวพี่น้อง ดอกนี้เปื่อยแล้วเห็ดเผิ่งท่ามออกขึ้นมาทั้งพี่ ป๊าด อุ้ยผลงานของยายพี่น้อง ปีกาย สองปีแล้ว สองปีแล้วที่ยายเอาเสื้อมาใส่เนี่ยต้นหูลิงน่ะ อุ้ยเพิ่นออกตัวเนี่ย ปาดเพิ่นคือออก ปาดคือตื่นเต้นที่เอาใส่หลายๆบ่ออกแล้วว่าทางนั้นน่ะ เอา หมอบมานี่มาอันหาเห็ดเผิ่งท่ามกับมาพ้อเห็ดปวกพี่น้อง นี่เอาก่อน อุ้ยอุ้ยขาดสำขาแม่ปาดดิ สองดอกนึงน่ะ อุ้ยอย่างงามเลย น้องนั่นน่ะสองดอกงามๆเด้อ อุ้ยเพิ่นหยมอันนี้ เพิ่นหยมหยมหากอัน หากต้นหูลิงพี่น้อง อุ้ยเฒ่าพี่น้องเห็ดปวก ต้นหูลิงอยู่เลาะนี่ยายก็เอาเสื้อเห็ด เสื้อเห็ดเผิงท่ามาใส่อยู่ด้วยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็บ่ออก เพิ่นออกต้นเดียว ต้นเดียวอยู่ทางนั้น มื้อนี้ออกหลาย มันได้เป็นสิบดอกพุ่นว่าพุ่นน่ะ แต่ว่าหางดอกบ่ใหญ่กำลังกำลังเกิดเมื่อคืนนี่นะเดี๋ยวเบิ่ง อุ้ยหม้องนี้เหยียบแล้วเหยียบอีก กำลังเกิดเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ ไปเติมกัน ถ้าสิออกไปแล้วล่ะเราเห็น อุ้ยพี่เด้เพีย อีกก่อน นี่ดอกหนึ่ง อุ้ยบ่อีหลีบ่เห็นเลยถ้าบ่บาน พี่น้อง อุ้ยยางมานี่มาพ้ออีกแล้วพี่น้อง อุ้ย ว่ามันสิหมานซ้ำบ่น้อบาดสิเมื่อบาดนี้หมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว อุ้ยหมานเห็ดหมานเห็ดปวก เพิ่งเกิดหัวก็เป็นหัวกระสุนพี่น้อง อุ้ยเนี่ยหัวหลุดออกซ้ำโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียดายเด้มึงเอาคือเก่าหวาน เวลาเอาไปป่นนี่หวานพี่น้องเห็ดอันเห็ดอ่อนๆจังซี้เห็ดปวกจิกอ่อนๆบ่ทันได้บานเนี่ยป่นแซ่บหวานเด้ออุ้ยมันแล้วหวานแล้วบัดนี้ขี้ดินได้หลายจังสิเอาไปแช่น้ำเด้อเด้อพี่น้องเอาลงใส่กะละมังแช่น้ำแล้วเพิ่นสิเปื่อยออกแล้วก็เอามีดขูดขูดขูดจักหน่อยแล้วก็คือเอาสกอตไลท์ถูถูถูจักหน่อยแล้วมันก็ออกเลยได้คำเดียวเลยว่าหมานอุ้ยอยู่พี่ก็ออกคือกันเด้อเป็นหัวกระสุนพี่พี่น้องอยู่ไกลๆพี่ละแต่ว่าเพิ่นกะดอกบ่ค่อยใหญ่ดอกดอกบ่ค่อยใหญ่คือทางอื่นนี่ได้ดอกน้อยๆพี่น้องนี่ก็ออกนี่มาพี่ก็มีโอ้ดินเหนียวเป็นโพนปวกโอ้นี่ได้ดอกหนึ่งถ้าเพิ่นบ่บานดอกจังสิกะบ่ใครเห็นอันนี้เห็นดอกบานซะก่อนเด้อจังเห็นดอกตูมพี่น้องโอ้พี่น้องหมานโอ้ยหลายดอกเติบเห็นดอกบานซะก่อนเด้อจังเดียวมาจังเห็นจังได้เอาดอกก็บ่ค่อยใหญ่ได้สองดอกพี่น้องอุ้ยอุ้ยหักซ้ำชุบนี่ ว่าสิเมื่อแล้วผัดมาเห็นอีกดอกหนึ่ง เอาละเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้อีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ด เห็ดกับเห็ดปวกจิกกับเห็ด อันนี้กับบ่คิดว่าสิออกดอกเด้อ อันนี้ว่าสิมาเบิ่งเห็ดปวกจิกซื่อๆเพิ่นละออกอยู่ไกลๆกันพี่น้องก็เลยเก็บเอา มันไปแกงตืมกันกับอันใดมาอยู่คู่ทั้งพุ่นทั้งท่ามพุ่น ฝากคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยาย ก็ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าบ่มีพี่น้องก็บ่มียายในมื้อนี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า เข้าบ้านไปแกงเห็ดกินแซ่บๆกันพี่น้อง